กำลังจะเข้าหุบเขาไดโนเสาร์
อยากฟังเทศน์ก็เข้าไปปุ๊บนั่งฟังเลยครับขวามือนกกระจอกเทศ ไม่ต้องอาราธนาเลย ซ้ายมือวัดตาเจลการ์เด้นครับน้ำตกจำลองครับขึ้นสวิกก็ตกไม่ขึ้นสวิกมันก็ไม่ตกจำลองจริงๆนั่นแหละสกายวอล์ก นะครับเดินชมสวนมุมสูง5 กิโลเมตรนะครับ เราเลี้ยงสัตว์ทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่ในโลก มันก็ดีดีไม่ทำอันตรายกันอาหารก็กินถังเดียวกันได้ครับ CTOA ตึกมดแต่มันดังพนักงานของสวนนงนุชเราทำงานเป็นทีมก็เรียกว่ามดงานซ้ายมือสวนสวยแบบยุโรปยุโรปครับ มีเวลาก็เดินถ่ายภาพนะครับ ติดศาลพระพรหมสีหน้าเนี่ยอยากดูรถสปอร์ตสวยหรูชั้นที่สองครับรถสปอร์ตนะคาเฟ่แมวก็ชั้นที่สองนี่แหละเดินมาชมได้ครับ อยู่ใกล้ๆไดโนเสาร์เนี่ยครับ มันเป็น ทางกิ่วครับเขาเรียกว่าป่าขวดนะ ครับเดินมา300 เมตรเองโชว์รูม ส่วนซ้ายมือครับนาคา
โอ้
ฟลาเวอร์การ์เด้นครับสวนมวลไม้ดอกนะครับ พญานาค ขวามือครับต้นดำใหญ่ในโพรงออสเตรเลียวาเลนตี้การ์เด้น สวนไม้นานาพันธุ์ฮะ ขึ้นบ้านขึ้นกล่องก็จะเป็นอากาเว่อินโดนีเซียจัดสวนในแนวตั้งเพื่อประหยัดพื้นที่ ซ้ายมือข้างหน้าล่ะเต่าคุณจินตลาพูนลาภเต่าง่อย เต่าลุงพลหายใจมิดจัด ลุงจัดชัยดังปั๊บหายพวก เต่ากระปะกอดในสวนบอนไซครับ
รีวิวสวนนงนุชพัทยานะ
เลข5ครับ เลขแห่งมีความสุขของไทยครับ5 5 5 5 5 5 5นาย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  ปาล์มสีเงินครับของคิวบาเขา มาสู่ Mini Zoo Garden ครับสวนสัตว์พันธุ์ผสมมันผสมด้วยซีเมนต์หินดินทรายและเหล็ก วันไหนผสมยังไม่เสร็จมีแต่โครงเหล็กครับจะมาโชว์ ซ้ายมือต้นไม้คาโนตีนี่ของแจแปนเขานะครับเนี่ยคาโนตีแจแปน
ต้นนู่นหมี หมีตัวใหญ่ไหม
แต่ตอนนี้ จำลองจากประเทศอังกฤษครับ138ก้อนครับหินทรายเบาๆมีเวลายกถ่ายภาพได้แต่ห้ามยกลงพนักงานเราไม่มีเวลาแบกขึ้นเองสโตนสมีศักดิ์ Palm of the World 1400 ปาล์มเนี่ยฮะ
โอ้นู่นนู่นตัวนี้ไหมนู่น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 
สวนปาล์มโลก
เห็นไหมนู่นนู่นนู่น
1,400 ชนิดในจุดนี้หมดแล้ว เรามาดูมะพร้าวทะเลแต่ก่อนที่เทลไอแลนด์ลูกละแสนครับซ้ายมือครั้บ
โอ มีแมวน้ำด้วยแมวน้ำเห็นไหมเห็นแมวน้ำไหม
นั่นแหละโคโคดิแมกะลาเขาเป็นลูกแฝดครับดูน่ารักไหมแบบรูปหัวใจอย่าคิดเป็นอย่างอื่น รูปหัวใจ แต่ตาข่ายกรงเหล็กนั่นแหละที่ใส่กรงเหล็กไม่ใช่กลัวหายฮะ กลัวท่านผู้ชมยืนถ่ายภาพหมุนไปหมุนมามันจะติดมือไป พระราชิเมืองประดิษฐานอยู่ข้างบนหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จ ลงขวามือปงญี่ปุ่นครับหมูจิ๋วแอบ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  ว้าว โอนครับ สถานีรถนั่งรถกลับนะจากจุดเดินลงรถไปหารถ60 เมตรเองครับไม่ไกลหรอกเนาะ ต้นนนยักษ์จากแอฟริกาใต้ครับถึงสวนนงนุชต้นละ5 ล้านครับ ซ้ายมือครับ ตระกูลปลงทั่วโลกในจุดนี้หมดเลย281สายพันธุ์ทั่วโลก เด็กภูเขาเราสร้างเองจากเรือนพระจำต่อแรมดำกงเด็กห้องพักพนักงาน200กว่าห้องหายหมดเลยเกลี้ยงตับเลย เป็นภูเขาพอ10 ล้อก้อนหินซื้อตันละ200สวนไม้ด่างถ้ามีเวลาเยอะๆสามารถรถเดินถ่ายภาพได้ทั้งหมดเราไม่ได้ห้ามตามอัธยาศัยจะต้องรถกลับเวลาไหนได้หมดครับ ส่วนซ้ายมือครับลีลาวดีแคคตัสอินโดนีเซีย ลีลาวดีหนามครับ ลีลาวดีกัตตุน ส่วนซ้ายมือครับป้ายที่แฝงอยู่เขมรเขาเรียกว่าเปลือยไม้ร่ำ แปลเป็นไทยก็พันไม้เรื่อย โอ้ยป้ายก็มีแต่ภาษาไทยอ่านไม่ออกเลยจะเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าหน่อย เป็นภาษาไทยล้วนๆอ่านไม่ออก ชวนชมบอนไซ อะดีเนียมบอนไซ นะครับ บอนคันอยู่สามไม่กล้ากินแล้ว กระถางสองฝั่งไม้ประดับทั้งหมดมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษครับก็คือต้นอลูมิไลแปลเป็นไทยต้นอะไรไม่รู้ ภาษาเวียดนามเรียกว่าต้นอีจูปะหังแปลเป็นไทยต้นอีหยังบะหู ส่วนมากฝามือนี่มาจากปักกิ่งฮะเพราะใช้กิ่งปัก ตัดแล้วเขาไม่ทิ้งครับเขาต้องเพาะพันธุ์ให้เร็วที่สุด3 เดือนต้องจับสวนได้ก็ชำกิ่งอย่างเดียว
โอ้ต้นชวนชมเขาแม่
ดีแล้วไม่ให้ชำต้นตาลนะ ท่านใดเลี้ยงชวนชมครับดึงขึ้นปุ๊บเอาแฝนไว้เอารากฝอยออกให้หมดห้ามรดน้ำเดือนครึ่ง ถ้าเราจะจับรากได้มันก็เขาจับใช้ไม้หนีบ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  นะครับ ลวดพันไว้นานไหม2 ปีก็ขี้ออกครับ แล้วก็ตัดแต่งด้วยฮะ ท่านต้องการแบบไหนต้องการรากกิ่งเยอะก็ไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดตลอดเนี่ยผ่านการลวดตัดจะเป็นแบบนี้เหรอฮะ8-9 เดือนดึงขึ้นอีกเอารากฝอยออกปุ๊บลงดินได้ปั๊บเลยรากมันอยู่ในระเบียบแล้วถ้าถิ่นแล้วไม่ต้องถึงปฐมบันเทิงศิลป์ ต้นดำทำบอนไซได้สวยครับต่างชาติเรียกว่าตะกาโนและเป็นไทยก็ตะโกนา อยู่บนรถมีท่านใดหน้ามืดตาลายวิงเวียนศีรษะไหมฮะลงไปดมก่อนอยู่หลอดเดียวกันแล้วทั้งดมทั้งทานั่นก็คือโป้ยเซียน กระบองเพชรสองแถวยาวเหยียดนี่ของไชน่าครับ ไชน่ากัดตุด สเปนกัดตุด อันนี้ของไชน่าครับสองแถวในฝั่งโน้นของสเปนครับ อานานัสคอนล่า ไพแอปเปิล สับปะรดสีครับ
เขาจะพ่นไปนั่นอยุมองไอ้นั่นอยุ
ขวามือนี่มาจากดูไบนะครับ
มองไอ้ ไดโนเสาร์
เพราะว่าดอกไม่มีให้ท่านดูเลยได้ดูแต่ใบ โอ้ยที่โชว์ดอกที่ใบมันจะยาวครับรดน้ำแล้วเช้าเย็นเช้าเย็นมันจะชุ่มอยู่ตลอดนะ ออกดอกได้ปีกว่ามันคุ้มค่าตัวนี้แหละครับ ก็ถูกแดดแล้วสีมันซีดเม็ดริมถนนข้างหน้าเห็นไหมสีมันซีดสีมันเตอร์